ครับก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครน้ำซิ่งครับ มาดูหน้างานเท 3,000 เที่ยวครับ งานผู้รับเหมาสองเจ้าครับแต่เทที่เดียวกันนะครับ ครับ ครับ คันไหนไม่แรงครับไม่จบแล้วครับงานนี้ครับ คันไหนไม่แรง ครับ ครับ คันไหนไม่แรงต้องไปที่อื่นครับ คันไหนไม่แรง นะครับ ก็ทีมงานป๋าซุนครับ กับทีมงานเสียพีครับ นะครับ ก็รถไถมาดันเนี่ยก็ต้องรถไถใหญ่ๆนะครับ พอดันดินเหนียวครับ รถหล่อครับรถหล่อ นี่รถของหลานเสียเกิดครับรถคันนี้ครับ ลม พัดมาแล้ว ลมพัดมาแล้ว ครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับทั้งลมทั้งพัด ทั้งลมพัดทั้งโอ้ มาเลยครับ มาดูรถไถใหญ่ๆดันดินเหนียวครับดันดินเหนียว ทางโน้นก็ทางด้านรถไถของ ป๋าซุนครับขับโดยสิคริสครับ ครับ ส่วนทางนี้ รถ ของ บ้านหนองจานหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่นะครับ มากันเรื่อยๆครับตามมาติดๆครับครับ ตอนนี้รถเริ่มเยอะมากครับ ระวุ่นระเวียไปหมดแล้วครับตอนนี้ นะครับ หน้างาน 3,000 เที่ยว เทฝั่งนู้นบ้างทางนี้บ้างครับ ครับ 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 เจอหน้างานทางวิบากแบบนี้ครับ ถ้ารถใครไม่ไหว ก็ต้องไปที่อื่นนะครับ มีแต่รถแรงๆครับรถไม่แรงอยู่ยากครับจบตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างลง ต่างคนต่างช่วยดันครับ ครับ ตามมาเรื่อยๆครับทีมงาน ทั้งของป่าซุน พรรุ่งเรืองแล้วครับ กับเสียพี ครับ โอ้โห ครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ โอ้โห ครับ